สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสิงห์คะนองปลาปากช่องอีกแล้ววันนี้เรามาตกปลากันที่นครนายกนะครับผู้จัดก็คือณต้นนครนายกเป็นงานแข่ง ปลาช่อนแมตช์หนึ่งแสนบาท สภาพอากาศ บอกเลยว่าย่ำแย่ ทั้งฝนทั้งลม แล้วก็หนาวแล้วตอนนี้ อุณหภูมิประมาณสิบแปดองศาครับ หนาวมาก วันนี้ปลาจะกัดหรือไม่กัดอันนี้ก็ ต้องไปลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อากาศเปลี่ยนด้วยมันเปลี่ยนแบบกระทันหันเลยอันนี้คือช่วงต้น ต้นเดือนเมษายนนะครับวันนี้วันที่สามสามเมษายนปีหกห้า เราต้องไปลุ้นกันนะครับว่า จะมีผลงานหรือเปล่าจะได้ติดรางวัลอะไรติดตัวติดไม้ติดมือกลับไปบ้านหรือเปล่าก็จะต้องมาลุ้นกัน เอามา เจ็ดโมงเดี๋ยวเราไปลงไปลงทะเบียนกัน
ตรงไหน ยืนได้ครับ ยืนได้ ยืนได้
สิงห์คะนองปลาครับสิงห์คะนองปลาปากช่องครับ
แล้วคันคันขาวตกลงจอดยังไง ดูพี่เขาหน่อยนะ ดูพี่เขาหน่อยนะ
หยิบเบอร์ wristband กับเบอร์บัตร
ครับ เลยแล้วเดี๋ยวจอดเนี่ยจอดได้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้
ตรงนี้อ่ะ
ตอนนี้เราก็
ฝั่งฝั่ง
จะได้บัตรมาครับเป็น scorecard
จอดเลย ถนนนี่ก็จอดไม่ได้
scorecard กับ wristband ที่ติดข้อมือนะฮะ
ตามดีกว่าน่ากลัวกว่า ตามตัวกว่า
ผู้จัด อันนี้ก็จะเป็นผู้จัดนะครับ พี่ต้นพี่ต้นนครนายกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าแมตช์หน้าก็จะมีงานกระโปรงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับกระโปรงเงินล้าน
เงินล้านอ่าใช่
ใช่วันที่หนึ่งพฤษภาครับ แต่ต้องรอลุ้นนิดนึงนะ <laughs> ครับผม
<laughs> โอเคถ้าใครสนใจเข้ามาได้ครับ
ครับ ครับผมดีครับ
ติดต่อได้ที่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซบุ๊กของพี่อ้นไว้
ครับ ครับ
ที่หน้า
ครับ
โอเคครับ
ครับดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ทุกคนวันนี้เราเจอของแปลกอะที่นครนายกมีมีหมารูด้วย <laughs> ที่นี่มีหมารูด้วยนะ เฮ้ย เขาอยู่ทำอะไรวะ เจ็ดโมงสี่สิบนะครับวันนี้ก็ สักประมาณยี่สิบนาทีก็จะได้เริ่มแข่งละ ลงทะเบียนเรียบร้อยนักกีฬาก็ ตอนนี้เราก็ อยู่กองขี้ไก่ อากาศลมลมก็จะเบาเบาลงกว่าตอนที่เรามาถึงตอนแรกนะครับคิดว่าน่าจะดีแหละ ตอนนี้ก็คือ เลือกที่จะมาอยู่เหนือลม เวลาเราตีเหยื่อตีเหยื่อลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่ได้ต้านลมก็คือมันจะส่งเหยื่อได้ไกลกว่าเดิม ต้องใช้เทคนิคครับวันนี้ต้องงัดมันทุกกรณี ในการแข่ง มาดูแล้วนักกีฬาแต่ละคนนี้แบบ เที่ยวรักดินทั้งนั้นเลยฮะ ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวมารอชมอีกยี่สิบนาทีครับ แปดโมงเริ่มแข่งครับผม
เต็นท์ใหญ่คือจุดที่ผมอยู่นะครับ อ่ามีเต็นท์ซ้ายเต็นท์ขวานะครับ เต็นท์ขวามือได้ยินนะครับนักกีฬาได้ยินนะยกมือให้หน่อยครับ ได้ยินนะครับขวามือผมนะครับ ได้ยินนะครับ เต็นท์ขวามือได้ยินนะครับ เต็นท์ซ้ายมือได้ยินนะครับซ้ายมือครับ
ตอนนี้ก็ แปดโมงนะฮะแปดโมงกว่าแล้ว พอดี วันนี้เขาเริ่มแข่งที่เวลา แปดโมงสามสิบเก้านาที ส่วนกติกาของที่นี่ก็คือทาง เจ้ากรรมการจับฉลากนะครับก็คือเป็นปลาที่กลุ่มตัวเลขสูง ตัวเลขสูงนี่ก็คือในที่นี้ก็คือ ตั้งแต่เลขห้า เจ็ดแปดเก้านี่คือเป็นปลาเกมที่ที่ได้รางวัลนะครับ ส่วนปลาศูนย์ถึงสี่ ก็คือเป็นปลาที่ไม่ได้รางวัล เราต้องไปวัดว่าความยาวของปลามันยาวเท่าไหร่ แล้วทั้งตลอดทั้งงานก็คือมันจะมีการถีบกันไปเรื่อยๆ นับจากคนที่ได้ปลา คนสุดท้ายเป็นผู้ชนะ สำหรับเกมแต่ตัวเลข ของความยาวของปลาเนี่ยต้องต้องอยู่ใน ตัวเลขสูงนะตัวเลขสูงนะก็คือเออก็ตั้งแต่ห้าถึงเก้านะครับ กติกาก็ตามนี้
ห้า สาม สองหนึ่งศูนย์ตีเลยครับ ตีเลยนะครับ สนามแข่งขันช่อนเงินแสนนะครับ
หัวสุดยอดนะ โอเคครับ
ครับ
ไอ้บูไอ้บู
ลงเครื่องเลยครับเนี่ย ใส่มาเริ่มเลยกัดฟองฟอดเลยนึกว่าปลาช่อนเลยนะเนี่ย ได้ครับ บ้านเนี่ย ก็ จบไปแล้วครับสำหรับ ครึ่งแรกพักเที่ยงนะฮะก็คือทุกคนต้องเอาเบ็ดขึ้น ห้ามตีเบ็ด คืออากาศ มันเป็นปัจจัยหลักเลย ในการตกปลา วันนี้ปลาขึ้นน้อยมากเลยนะครับแต่ก็ยังมีขึ้นอยู่นะ ปลาก็คือแบบ มันไม่กัดจริงอะครับ เอาง่ายๆเลย ตอนนี้ก็ต้องแก้เกม มารอลุ้นกันช่วงบ่ายว่าจะเป็นยังไง สองชั่วโมงตัว ปลากัดยากมากๆปลาขึ้นอยู่ประมาณสิบกว่าตัวเองรอบบ่อ เป็นงานที่โหดมากด้วยสภาพอากาศทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาวเหมือนกับว่า มันร้อนมาก่อนแล้ว สภาพมันเปลี่ยน อากาศมันเปลี่ยน มันมันหนาวแบบเฉียบพลัน ปลามันก็เลยไม่ค่อยกัด ตอนนี้ก็ก็คือได้ปลาบู่ตัวหนึ่ง นึกว่าปลาช่อน ลุ้นครับลุ้นต่อไปสู้ต่อไป สู้จนวินาทีสุดท้ายเอาจนได้ครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ก็จะทำเต็มที่ครับผม ห้าสิบห้า อือนั่นแหละโดนอีกแล้วห้าสิบห้าเนาะ อย่าปล่อยปลาเขาลงบ่อละ <laughs> ยุ่งเลยนะ อะไร แตะพอดี
ครับ
ห้าสิบเก้า ขอโทษครับจะดูเวลาก่อนนะครับนะ นะขอบัตรนะครับเพราะปลาเข้า นะฟังมัน
นี่มันสำเร็จเลย
เฮ้ยต้องดูแล้ว
นะนะผมถ่ายรูปก่อน
เลขสูงหรือเปล่า
ผมถ่ายรูปก่อนผมถ่ายรูปก่อน
ต้องดูแล้วเลขสูงหรือเปล่า
อ่านะนะจะเพิ่งนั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 ่งกับปลานะครับผม นะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ต้องดูแล้ว กูขอตาช่อนเถอะนะ
โดนปลาก็ตาย นะดูวัดปลานะครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวปลาก็ตายอยู่
ตีโอ้โหเยอะจริง และ นั่นไง
นะดูนะครับหนึ่งสองสาม
เอ้ย
ห้าสิบสามนะครับนะ ห้าสิบ สาม
อยากจะอยากจะร้องไห้ ไม่มีช่องยืนอีก
เอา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  โอ้ห้าสิบเก้ามาอีกแล้ว
ยังไม่ถึงพวกเลยแหละ
เดินไปตีตรงนี้ได้กลับมาใหม่แล้ว
นะดูวัดปลานะครับ โอ้ย นะดูนะครับหนึ่งสองสาม ห้าสิบสามนะครับนะ
คอกเดียวกัน
ปลาไซส์นี้กำลังขึ้นปลาไซส์นี้ขาย
เฮ้ย รอดแล้วโก สี่สิบหกทะลุ
ลุ้นนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ห้าสิบเอ็ดนะครับนะเลย
โอ้โหเฮียเอ้ย เลยอีก
เลย
แค่
จบไปแล้วนะครับสำหรับงานช่อนเงินแสน ปีนี้เราฟาวนะฮะแห้ว ก็คือได้ มันกัดแหละแต่ว่าเราไม่ได้ตัวเอง แต่ว่ามันกัดแต่ก็กัดยากเหมือนกันกัดยากมากๆเลยไม่ใช่ยากพอสมควรมันยากมากๆ ก็ ถือว่าเป็นทริปที่สนุกครับผม ได้ประสบการณ์ครับก็เดี๋ยว เอาไว้โอกาสหน้าเรามาแก้ตัวใหม่ ตอนนี้ต้องพักก่อน รู้สึกว่า ทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไป อ่าส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมอีกทีนะครับ วันนี้ กลับบ้านมือเปล่าครับผม